ในบรรดากระบะครับน่าจะเรียกว่ารุ่นนี้นะเป็นรถรุ่นที่เข้ามือผมที่สุดแล้วครับกับ Nissan Navara ครับวันนี้ Nissan Navara กลับมาอีกครั้งครับกับรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ อัปเกรดให้น่าใช้มากขึ้นและเครื่องยนต์เป็นยูโร ห้า ครับที่อยู่กับเราวันนี้นะก็คือคันนี้ครับ รุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เป็นสี Stealth Grey นะครับซึ่งก็จะเป็นสีเอกลักษณ์ของ Nissan Navara สีแบบนี้เนี่ยในกระบะเนี่ยมีอยู่ สอง รุ่นเท่านั้นนะครับก็คือ Navara นะครับอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรถสายลุยพร้อมซิ่งนั่นเองนะครับตัวรถนะครับในรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยถ้าดูรวมๆเนี่ยเผินๆคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรนี่นะมันก็เหมือนเหมือนเดิมใช่ไหมใช่ครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า interlock เนาะในส่วนของไฟหน้าที่เป็น Quad แอล อี ดี นะครับซึ่งดูหล่อดูเท่อยู่แล้วนะทุกคนลงความเห็นเหมือนกันนะครับตั้งแต่เราเคยโพสต์ไปนะในเพจเพจ Ridebuster นะครับก็ทุกคนบอกว่าเฮ้ยหน้าตา Nissan Navara น่ะใช้ได้หล่อเท่ดูลงตัวนะครับทางด้านข้างนะครับก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับแล้วก็รุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับเฉพาะ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ด้วยนะก็คือเขาจะให้ยาง All Terrain มาเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยกระบะตัวลุยรุ่นท็อปเนี่ยให้ยาง All Terrain เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตัวพร้อมลุยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Raptor ไม่ว่าจะเป็น จี อาร์ Sport นะครับก็จะมี Pro โฟร์ เอ็กซ์ อีกรุ่นนะที่เป็นยาง All Terrain มานะครับซึ่งก็ถือว่า ดีพอสมควรเลยแล้วยางที่เขาให้ก็ไม่ธรรมดานะก็เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ Geolandar All Terrain นั่นเองนะครับในส่วนของด้านข้างมีคิ้วซุ้มล้อ บันไดสีดำนะครับมือจับสีดำราวหลังคาสีดำนะครับแต่ว่า รุ่น สองพันยี่สิบสี่ ที่เปลี่ยนไปเลยอยู่นี่ครับ เสาอากาศเดิมทีมันเป็นเสาอากาศอะหลายคนบอกโบราณเดี๋ยวนี้มันต้องครีบฉลามงั้นงวดนี้นิสสันบอกเอาไปเลยครีบฉลามฉันให้เลยนี่ครับเป็นเสาอากาศครีบฉลามแต่เฮ้ยไหนๆทำครีบฉลามอะตัวรถมันมีโทนสีดำอะทำไมไม่ทำครีบฉลามสีดำไปทำสีโทนเดียวกับตัวรถมันก็ดูแบบมันก็อาจจะแบบมันไม่เด่นอะคือรถเก๋งบางรุ่นนะครับที่เขามีลักษณะการตกแต่งสีดำร่วมด้วยเนี่ยเขาจะทำเสาอากาศครีบฉลามเป็นสีดำนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับในส่วนของสัญลักษณ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับท้ายรถก็เหมือนเดิมนะครับเรียกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไฮไลท์ของ Nissan Navara สองพันยี่สิบสี่ ครับมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ภายในห้องโดยสารนะคุณอาจจะบอกเฮ้ยเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนคุณบอลบ้าเปล่าไม่ใช่จริงๆแล้วเปลี่ยนครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเลยนะครับก่อนอื่นขอขึ้นรถนิดนึงนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวเบาะนะครับของ Nissan Navara เนี่ยนะครับตั้งแต่รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เขาเปิดตัวตอน Minor Change ใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาก็มีการปรับปรุงตัวเบาะอะไรให้มันแบบดูน่าใช้มากขึ้นการตัดเย็บในรุ่น สองพันยี่สิบสี่ ยังเหมือนเดิมนะครับตัวเบาะขอพูดนิดนึงนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเขาจะใช้หนังที่เป็นลักษณะหนังสะท้อนความร้อนนะครับหรือโคเรโมดูเร่นะครับชื่ออาจจะเรียกยากนิดนึงถ้าคุณฟังแล้วคุณคุณนั่นแหละครับมันจะคล้ายๆกับพันธมิตรของเขานั่นเองนะครับแต่การตัดเย็บทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินด้ายแดงด้านด้ายขาวนะครับมีลักษณะของเขาเรียกว่า เหมือนเป็นนวมแบบเอาไว้นวดเวลาเราขับไกลๆนะครับแล้วก็ ปัก Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เบาะเป็น สอง ชิ้นนะครับ ก็เรียกว่าน่าจะถูกใจหลายคน ตัวเบาะก็ให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็มีขนาดใหญ่อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าคนตัวใหญ่นั่งสบายนะครับ ทีนี้กลับมาในจุดที่เปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือ นี่ครับมันอยู่ตรงหน้าคุณเลย ผมบอกเลยทุกอย่างมันอยู่ตรงหน้าคุณ นั่นคือคอนโซลครับ เดิมทีเนี่ยถ้าคุณจำได้เนาะแล้วถ้าคุณเคยดูรีวิว Nissan Navara หลาย ๆ ครั้งเนี่ย คุณจะบอก เฮ้ย Nissan Navara ใช้ช่องแอร์แบบมาร์ทนี่มันเป็นหมุนหมุนกลมๆ แต่ตรงกลางเป็นเรียวๆ เอ๊ะ จะเอายังไงจะกลมหรือจะเรียว แล้วก็คอนโซลก็มีโค้งๆอะไร ดูแล้วแบบเป็นรถลักษณะเป็นรถเก๋ง แต่ว่างวดนี้นิสสันตัดสินใจละ โอเค งั้นเรากลับมาเป็นกระบะเหมือนเดิม เราจะเป็นกระบะที่ทนพร้อมลุยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างแรกคอนโซลเนี่ยเปลี่ยน ถามว่าทำไมผมถึงกล้าพูดว่าคอนโซลเปลี่ยน คืออย่างนี้ คุณอาจจะบอกพี่ช่องแอร์แค่เปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย มันเบ้าช่องแอร์เปลี่ยน แต่คุณอย่าลืมนะครับ การเปลี่ยนเบ้าช่องแอร์แค่เบ้าช่องแอร์มันต้องทำโมนใหม่นะครับ คือมันไม่ใช่แค่ คือคอนโซลมันไม่ได้แยกชิ้นอะถ้าคุณเคยเคยเป็นช่างหรือคอนโซลอะคุณจะรู้ว่าคอนโซลอะมันมาทั้งชิ้น มันยกทั้งชิ้นใส่แบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าคอนโซลตัวนี้เป็นคอนโซลใหม่นะครับ ไปดูได้ไปดูภาพได้เลยนะครับ ข้อ สอง ก็คือนี่ครับ พอเรามาดูตรงหน้าคอนโซลเนี่ยนะครับ เดิมทีเนี่ยมันจะโค้งๆอะไรเงี้ย ตอนนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนตัดละนะครับ ตัดตรงแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดูเข้าท่าเข้าทีนะครับ แล้วก็ตรงคอนโซลเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการเดินด้ายแดงมาด้วยนะครับ ซึ่งก็เข้ากับเอกลักษณ์ของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ซึ่งเขาจะทำเป็นดำแดงนะครับ คือถ้าถ้าคุณถ้าคุณมันสายซิ่งเนี่ยคุณจะรู้ว่าเฮ้ยภายในดำแดงเนี่ยมันเท่แล้วบ่งบอกถึงอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับ พอดูคอนโซลปุ๊บคุณอาจจะบอกมันมีอีกพี่มันมีอีกใช่มันมีอีกครับ เพราะว่านี่ครับตรงหน้าจอนะครับ หน้าจอตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นหน้าจอเครื่องเสียงที่เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊พี่คุ้นหน้าคุ้นตานะมันคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันแอบเป็นจอของ Nissan Terra นะครับแล้วก็ถ้าใครไปดูเพื่อนบ้านอย่าง Mitsubishi Triton นะครับก็จอเดียวกันครับแต่เพียงแค่ว่าอาจจะแบบมีการปรับลูกเล่นรายละเอียดฟังก์ชันให้มันเหมาะกับแบรนด์ของเขานะครับซึ่งจอตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะคือผมชอบตั้งแต่ที่เราใช้ Terra ลองเล่นกับ Terra รู้สึกว่าจอมันความสามารถมันมันมีค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็แน่นอนละขนาดมันดูใหญ่มันดูใช้งานง่ายเห็นไหมแล้วดูไฮโซดูหรูมากขึ้นว่าง่ายคือรุ่นนี้เนี่ยมันสปอร์ตไม่พอนะมันยังมีความรู้สึกที่ดูหรูหรามากขึ้นนะครับแต่จอก็ไม่ใช่อย่างเดียวนะที่มีการปรับปรุงนะครับนี่ครับในส่วนของแผงแอร์นะครับแผงแอร์เนี่ยนะครับถ้าคุณจำได้เนี่ยเดิมทีจอนาวาร่ามันไม่ใช่แบบนี้งวดนี้นะครับเขาก็เลยปรับในส่วนของสวิตช์แอร์เนี่ยมาเป็นแบบนี้ด้วยนะครับถามว่าเหมือนของเทอร่าไหมอันนี้ผมจำไม่ได้อันนี้ผมพูดตรงๆแต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยตัวปุ่มตัว switching อะไรเงี้ยมันดูใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ดูรับกับชุดนี้กันอย่างดีนะครับรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับก็จะเป็นแอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาแล้วที่สำคัญนะครับสำหรับสายเดินทางทุกคนนะครับมันมีฮีเตอร์จ้ะ มันมีฮีเตอร์นะนี่ นะครับเนี่ยถ้าคุณปรับปุ๊บเนี่ยนะครับพอดีรถมันไม่ได้สตาร์ทมันก็เลยอาจจะไม่ออกเป็นฮีเตอร์เพราะฮีเตอร์เนี่ยมันต้องใช้น้ำจากหม้อน้ำในการมาทำสร้างความร้อนนะครับแต่ว่าบอกเลยว่านิสสัน นาวาร่ามีฮีเตอร์นะจ๊ะนะครับในส่วนของใต้แผงแอร์นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องชาร์จต่างๆช่อง สิบสอง โวลต์ช่อง ยู เอส บี ซี ช่อง ยู เอส บี เอ นะครับซึ่ง ผมเชื่อว่า นิสสัน นาวาร่าเนี่ยนะครับเพิ่งจะมีช่อง ยู เอส บี ซี มาให้คุณทันยุคทันสมัยมากขึ้นก็โอเคนะน่าจะถูกใจหลายคนอยู่นะครับในส่วนของปุ่ม Off Road นะครับโหมดการขับขี่ Off Road สอง เอช โฟร์ เอช โฟร์ แอล อยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับใช้การบิดเอานะครับโดยที่การที่คุณจะไป โฟร์ Low หรือ โฟร์ แอล เนี่ยนะครับคุณต้อง push ก็คือ คือดันนะครับแต่ว่าถ้าคุณแบบ สอง เอช สี่ เอช ปกติเนี่ยเป็น Shift on the fly ได้เลยนะครับที่ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าเปลี่ยนอันนี้ก็เปลี่ยนนะครับเดิมทีเนี่ยถ้าคุณไปดูนิสสัน นาวาร่าที่ยังอาจจะยังมีอยู่ตามโชว์รูมเนี่ยนะครับ คุณจะพบว่า มันมีความเป็นสีเงานะครับซึ่งไอ้ความเป็นสีเงาของฐานเกียร์เนี่ยนะครับมันมาจากในรุ่นของ วี แอล คือรุ่น วี แอล เนี่ยเขาพยายามทำให้มันดูหรูหราดูทันสมัยนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ใน Pro โฟร์ เอ็กซ์ มันดูรู้สึก มันไม่โดนอ่ะเออรุ่นนี้เขาเลยเปลี่ยนนะครับก็เป็นพลาสติกสีดำเงานะครับหรือหลายคนชอบเรียกว่า piano black นะครับฐานเกียร์ก็จะเป็นด้านๆคือจริงผมบอกว่านิสสันคิดถูกมากเพราะอะไรรู้ป่ะผมเคยเอานิสสัน นาวาร่าเนี่ย ไปขับหลายรอบมากแล้วมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่ง คือแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันสะท้อนโดนไอ้สแตนเลสไอ้เงาเงาตรงเนี้ยแล้วมันก็เข้าตานะครับคือถ้าคุณใส่แว่นขับรถอะไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณไม่ใส่แว่นขับรถอะคุณมีปัญหาแน่นอนผมกล้าพูดเลยจากคอนโซลตรงนี้นะครับคุณจะสังเกตว่าเอ๊ะชุดนี้เดิมทีมันไม่มีนี่ เดิมทีมันมีครับแต่ว่ามันมีอยู่ตรงนี้นะครับงวดนี้เขาเปลี่ยนคอนโซลเขาก็เลยย้ายสวิตช์ในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการขับขับขี่ต่างๆเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะครับมันดีตรงไหนรู้ไหมมันง่ายและถนัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับล็อกเฟืองท้ายครับล็อก limited slip นะครับส่วนอันนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมเรียกว่ามันว่าปุ่มไล่เขม่านะครับปุ่มนี้จะมีเมื่อ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลยูโรห้าถ้ารถคันไหนเป็นดีเซลยูโรห้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อคุณไปดูได้เลยมันจะต้องมีปุ่มนี้นะครับปุ่มไล่เขม่านะครับซึ่งมันใช้ตอนไหนรู้ไหมมันใช้ตอนที่คุณเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยขับรถแล้วรถมันอืดๆหรือว่าระบบมันขึ้นเตือนในหน้าจอคุณก็กดปุ่มไล่เขม่าแต่ตามปกติแล้วเนี่ยระบบก็จะทำการ cleaning เขม่าเองแต่บางทีเนี่ยคุณใช้รถแบบอาจจะใช้ในเมืองเป็นหลักไม่ได้ค่อยได้ขับทางไกลระบบมันไม่ค่อยได้ไล่ไล่เขม่าเท่าไหร่ถ้าแบบนั้นนะครับวันไหนคุณว่างวันธรรมดาวันหยุดอะไรก็ได้คุณสตาร์ทรถกดไล่เขม่าใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง ระบบจะ cleaning นะครับเขม่าที่ติดอยู่ใน ดี พี เอฟ ให้ออกไปโดยหมดจดนั่นเองครับในส่วนของอันสุดท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็น Hill Descent Control นะครับแต่ไม่ได้เป็นกลุ่มกดนะเป็นแป๊กเห็นนะเป็นแป๊กเปิดปิดนะครับซึ่งก็ เหมือนจะแอบดอยมาจาก เอ่อเทอร่านะครับแล้วก็คอนโซลตรงนี้นะครับเปลี่ยนใหม่เพราะชุดนี้นะครับเดิมทีเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าช่องต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเซตนี้เนี่ยก็เปลี่ยนใหม่ดังนั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเซตคอนโซลที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ย เปลี่ยนใหม่อย่างแน่นอนครับ ในส่วนของการโดยสารตอนหลังนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าด้วยคอนโซลที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ จุดที่เขาเปลี่ยนแปลงก็คือช่องแอร์ครับ ช่องแอร์เดิมเนี่ยจะไม่ได้เป็นทรงนี้นะครับ จะไม่ได้เป็นทรงนี้เลย จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ ก็ ยังเป็นแอร์เป่าเข่าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ ในส่วนของ ยู เอส บี นะครับเขาก็ยกขึ้นมาไว้ด้านบนเพื่อที่ง่ายต่อการใช้งาน บางทีเนี่ยนะครับรถบางรุ่นเนี่ยชอบเอา ยู เอส บี ไปไว้ข้างล่าง แล้วเวลาเราใช้เนี่ยนะครับ อย่างเรานั่งเนี่ย สมมติเรานั่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ ปึ๊บ คุณจะพบว่าสมมติเขาเอา ยู เอส บี ไปข้างล่างเนี่ย เราต้องแบบ ลงไปแล้วแบบบางทีแบบรถขับแล้วก็ อะไรนะเออโอเคโอเคเนี่ยนะครับ แต่อย่างเงี้ยแบบปุ๊บ อย่างเงี้ยง่ายดี อันนี้ผมชอบ รู้สึกว่า คิดมาดีนะครับ แต่ว่าแอร์เนี่ยนะครับมันก็อยู่เตี้ยไปหน่อย นอกจากภายในแล้วนะครับ ต้องบอกว่านิสสัน นาวาร่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะมีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเองครับนิสสันน่าจะเรียกว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่มีเครื่องยนต์แบบเทอร์โบคู่มาให้คุณเลือกนะครับ ใต้เรือนร่างของเจ้านิสสัน Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม เทอร์โบคู่นะครับ วาย เอส ยี่สิบสาม ดี ดี ที เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวรถเนี่ยนะครับมีการปรับจูนนะให้เหมาะกับยูโร ห้า มากขึ้น โดยติดตั้งชุดอุปกรณ์ที่เรียกว่า Diesel Particle Filter เครื่องยนต์กำลังเท่าเดิมนะครับ ก็คือสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ชุดเกียร์เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดด้วยกัน ซึ่งถือว่าในบรรดารถกระบะจากญี่ปุ่น ทุกวันนี้นะครับในแบรนด์ญี่ปุ่นนะ ชุดเกียร์ของมันอะเยอะที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งก็จากที่ผมขับนะ ผมมีประสบการณ์ในการขับนิสสันนาวาร่าหลายครั้งหลายคราว ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ขับดีนะครับอัตราเร่งไปเนี่ยนะครับเรารู้สึกถึงความต่อเนื่องของชุดเกียร์นะครับไม่พอนะกำลังเครื่องก็ถือว่าดีอยู่ประมาณนึงนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีเวอร์วังเท่ากับตัว สองร้อย แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร หรือแบบ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แต่ว่าถ้าเทียบกับรถใช้งานทั่วๆไปพละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถือว่าดีพอสมควรแล้วอัตราประหยัดก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เจ้าจอเนี่ยนะครับเคยเอานิสสันนาวาร่าไปขับนะครับมันบอกว่าเฮ้ยพี่รถมันประหยัดอยู่ประมาณนึงเลยนะ ผมขับเนี่ยแบกมอเตอร์ไซค์นะ ไป service แถวแถวชลบุรีเนี่ยนะครับ ผมแปลกใจมากเลย อัตราประหยัดผมทำได้ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร คุณรถ เก้าร้อยเก้าสิบ แรงม้าทำอัตราประหยัดได้ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าโอเค จากรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ครับที่อยู่ในสตูดิโอนะ เรามาดูอีกรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมครับ ก็คือคันนี้แหละครับ Nissan Navara Black Edition นะครับ ที่อยู่กับเราก็เป็นตัว Black Edition Double Cab นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำก็ยิ่งทำให้มันดูดุมากขึ้นนะครับ จริงๆ ข้างนอกเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ไฟหน้า Quad แอล อี ดี กระจังหน้า Interlock นะครับ แต่ว่าด้วยความเป็น Black Edition เนี่ย หลายอย่างมันก็เลยทำเป็นสีดำมากขึ้นเห็นไหมกระจังสีดำชายกันชนสีดำนะครับ ก็เป็นพลาสติกด้านๆง่ายๆนะครับ ตัวรถเป็นสีดำซึ่งดูดุอยู่แล้วนะ รุ่นนี้นะครับก็เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ชุดยางเขาก็ให้มาดีนะ คุณอย่าดูถูกนิสสันไปนะครับ ชุดยางเป็นโตโยไทนะครับ Open Country ซึ่ง สายกระบะก็จะรู้กันดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีเพิ่ม over fender นะครับ ก็คือชุดคิ้วขอบล้อตรงนี้เนี่ยทำให้มันดูหล่อดูเท่ดูเต็มมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าคุณไม่ชอบเหรอ คุณก็ถอดมันได้นะ เห็นไหมมันมีน็อตคุณถอดเอาก็ได้นะ แล้วแต่คุณละกันนะครับ คันนี้อย่างที่บอกเป็นสีดำนะครับซึ่งซึ่งพอมันเป็นสีดำเนี่ย เฮ้ย มันก็ดูดุมากขึ้นนะ มันดูลงตัวนะครับ เมื่อกี้เป็นตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เรารีวิวมันเป็นสี Stealth Grey นะครับ แล้วก็เห็นไหม ครีบฉลามคันนี้เป็นสีดำแล้วนะครับ เพราะว่ามันแปลงไปตามสีตัวถังรถนะ คือจริงๆผมอยากจะบอกนิสสันว่า ครีบฉลามมาขอเป็นสีดำทุกรุ่นได้ไหมนะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ คงไม่พาเดินชมนะครับ แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพาชมนั่นก็คือนี่ครับภายในห้องโดยสาร นะครับ ภายในห้องโดยสารของเจ้า Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นภายในห้องโดยสารที่มีการปรับปรุงใหม่นะครับ จุดที่ปรับปรุงเนี่ยผมเห็นชัดๆเลยก็คือเบาะนะครับ เบาะนั่งเนี่ย เดิมทีมันจะดูแบบ ง่ายๆอ่ะ easy easy อ่ะแต่งวดนี้คือแบบเฮ้ยมันมี texture ขึ้นมาจำได้ว่าเดิมทีไม่มีนะครับ แต่ว่าตัวเบาะก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นปรับมืออยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ โอเคแหละ มันเป็นรถที่แบบสายเขาเรียกว่า สายคุ้มค่าก็จะเป็นแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปรับสูงต่ำปรับพนักพิงเลื่อนเข้าออกได้นะครับ ในส่วนของพวงมาลัย เหมือนกับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลย เช่นเดียวกับหน้าจอนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของคอนโซล นะก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ คือคอนโซลหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมากที่สุดใน Nissan Navara รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมคันนี้เป็น Black Edition ก็จริง แต่คุณดู จอภายในนะครับ จอเครื่องเสียงก็เหมือนกัน ชุดแอร์ก็เหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู เห็นไหม ชุดแอร์ก็เหมือนกัน ช่อง ยู เอส บี ซี ก็มีมาให้นะครับ ฐานเกียร์ เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นขับเคลื่อนสองล้อ มันไม่ใช่รุ่นลุยเนาะ มันก็เลยมีแค่นี้ครับ ปุ่มไล่เขม่านะครับ อย่างเดียวบ้างนะครับ ผมต้องบอกเลยนะ นี่คือกระบะที่คุ้มค่าที่สุดณวันนี้นะครับ เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นกระบะญี่ปุ่น สอง คือคุณได้เครื่องยนต์เทอร์โบคู่ และก็เกียร์เจ็ดสปีด สาม คือเดิมที่เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ข้างนอกดูดีเว้ย แต่ข้างในแบบ อะไรวะเนี่ยนิสสันอะไรเงี้ย ตอนนี้คุณมาดูได้เลยครับ รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ข้างนอกดูดี ข้างในก็ดูเท่ ไม่หยอกเหมือนกันนะ ก็เรียกว่าลงตัวนะครับ แล้วก็ท้ายสุดนะครับ เขาก็ไม่ลืมครับกับระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีมาให้หลายรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Departure Warning ระบบช่วยหักพวงมาลัยเวลาคุณหลุดเลนไปแล้ว ระบบเตือนป้องกันการชนทางด้านหน้า มีหลายรายการมากเลยนี่ครับ โอ้โห แบบใส่ไว้ให้แบบเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมบอกเลยว่า โอเคแหละ มันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งใครที่เป็นสายกระบะเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ย ถ้าคุณมองหากระบะตัวท็อปเนี่ยนะครับ แล้วยิ่งเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะ คุณต้องจ่ายเงินประมาณสักล้านสองขึ้นไปอ่ะ แต่คุณคิดดูดิ นิสสัน นาวาร่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้นะ ที่เรารีวิวเนี่ยนะครับ มันมีราคานะครับ ตัวเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ รุ่นนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ผมจำได้เลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งเพิ่มมาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทั้งรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เรารีวิวอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงรุ่น Pro ทู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเรามองลงไปเนี่ยในกลุ่มขับเคลื่อนสองล้อเนี่ย เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าคุณซื้อตัวเกียร์ออโต้ คุณก็ได้เครื่องยนต์ตัวนี้แหละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วคุณก็จ่ายน้อยกว่านะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ที่เป็นมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า เนี่ย คุณเพิ่มอีกเพียงรุ่น คุณเพิ่มอีกเพียงหมื่นบาทเท่านั้น และถ้าคุณมองหาเรื่องของความคุ้มค่าเป็นโจทย์ใหญ่ๆ ของการมีรถกระบะสักคันในยุคนี้นะครับ กล้าพูดเลย นิสสัน นาวาร่า เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยครับ และถ้าคุณมองหารถกระบะที่คุ้มค่าคุ้มราคา ผมกล้าพูดเลย นิสสัน นาวาร่า เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยครับ ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ และอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ